สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำรถตู้ที่มีการจัดราคาแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ2คันนี้เท่านั้นนะครับผมที่มีการจัดแคมเปญโปรโมชั่นนะครับเป็น COMMUTER 2.8 ดีเซลนะครับ รุ่นเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่าเกียร์ manual นะครับ ทั้ง 2 คันนี้เป็นรถปี 2019 ทั้ง 2 คันนะครับนี่มี 2 คันนะ ราคาคันนี้นะครับ 8576 ราคา 770,000 บาทนะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งเลขไมล์ 25,000 นะครับราคา 770,000 บาทเท่ากันทั้ง 2 คันนะครับมีแค่ 2 คันนี้เท่านั้นนะครับ นี่นะมีแค่ 2 คันนี้เท่านั้นนะราคาดีมากๆบอกเลยนะราคาโคตรดีเลย นะครับผมแต่เท่าที่แซมดูแล้วทั้ง 2 คันนี้นะ ถ้าให้แซมแนะนำแซมขออนุญาตแนะนำคันนี้นะครับคันนี้เดิมทั้งลำเลยนะเดิมทั้งลำไม่มากกว่าไม่ถึง 30,000 แต่เดิมทั้งลำราคาเท่ากัน 77,000 บาทซื้อเงินสด ก็จบที่ราคานี้เลยนะมาดูคันนี้ก่อนเดิมยังไงนะครับเครื่องก็ 2,800 ซีซีนะครับ163 แรงม้านะ สวยงามนะไฟหน้าไฟตัดหมอกอะไรสวยงามนะครับนี่เครื่องสวยดูฝาก่อนนี่ เห็นไหม สติกเกอร์อะไรต่างๆสวยนะมอกชัดเจน รูกลมๆนะครับรอยอาร์คต่างๆนะ ยานงยาแนวสวยนี่ปิดไฟ ดูหัวน็อตเนี่ยสวยเลย นะซอกประตูสวยน็อตแก้มสวย คานสวยนะครับคานสวยนะ ฮุกยึดต่างๆสวยงามนะครับดู แผ่นเพจสวยนี่นะ November ปี 19 นะครับดูแก้มเนี่ยสวยหมด เนี่ยสวยนะ สวยเลย เดิมทั้งลำนะดู mark แต้มจากโรงงานเนี่ยชัดเจนนะครับเดิมเดิมเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวปิดก่อน ให้ดู ดู นี่ นะ ตัวนี้ยาง ยางปี 2000 เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวนะดูก่อน ปี 24 ครับผมสัปดาห์ที่ 33 นะ สวยเลยเนี่ยสวยเลย แทบไม่ต้องเก็บชิ้นงานเลยนะครับ ภายในก็แอร์แบ็กคู่นะครับ ปี 2019 นะครับ163 แรงม้า 2,800 ซีซีอาคเนนะอาคเน นี่ภาษี 2,200 บาทนะครับเบาะสวยอยู่เลยดูเบาะ เนี่ยเบาะสวยนะครับ ดู เนี่ยม่านบังแดดฝั่งคนนั่งอ่ะยังไม่แกะถุงพลาสติกเลย นี่ดูนี่ สวยนะคันนี้สวยเลย นะครับรอยอาร์คอะไรต่างๆเดิมนะครับ เนี่ยเดิมนะครับเนี่ยเดิมไล่มาเนี่ย ดูเดิมไหมเนี่ยเดิมเห็นไหม คมชัดนะครับเดิมหมด นะ ประตูไม่เคยไขนะเดิม นะดูชายล่างอ่ะ เนี่ยชายล่างสวย เนี่ยรอยอาร์คอะไรต่างๆชายล่างสวยมากเบาะเบอร์สวยอยู่เลย แอร์ครบๆนะ11ที่นั่งนะครับ11ที่นั่งนะ นี่สวย นะครับเดิม ปิดก่อนเนี่ยดูประตูเนี่ย กรเกินของเขาเห็นไหมเดิมไหม ให้ดูชายล่างอีกทีหนึ่งปกติจะเจอประจำเลยชายล่างอันนี้ไม่มีนะ ดูด้านท้ายนะสวยมากนะครับ ราคาดีเลยบอกเคยราคานี้พ่อค้าไปต่อได้สบายนะ ดู เดิมไหมเนี่ยดูรอยอาร์คหัวน็อตสวยเลยเนี่ย เห็นไหมตัว R ชัดเจนนะเดิมเนี่ยดู ตะเข็บเขา มาไล่มาไล่มาเนี่ยรอยอาร์คอะไรชัดเจนนะ สวยนะครับ อีกฝั่งนึงล่ะ นี่ตัว L เห็นไหมหัวน็อตสวยไล่มาตะเข็บสวยนะครับไล่มาไล่มา เนี่ยเดิมนะ เดิมๆเลยโอ้คันนี้น่าสนใจมาก นะราคาคันนี้บอกเลย อันนี้มีรอย แทบมองไม่เห็นนะ เขาบอกว่าบุบแซมยังมองไม่เห็นเลย นะแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยเนี่ยนี่ก็มีรอยนิดนึง ชายล่างนะ สวยเลย นะลอกสติกเกอร์แซมว่าส่งมอบได้เลยแหละ นะดูเบาะดิสวยมาก นะ แซมให้ลืมให้ดู นี่ดูตัว รอยอาร์คต่างๆสวยนะครับ นี่ก็เดิม ให้ดูเลขไมล์ให้เพื่อนๆดูเลขไมล์ก่อน 52,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เนี่ย 52,000 ประวัติศูนย์เนี่ยเข้าต่อไป 60,300 เนี่ยวิ่งได้อีก 7,000 โลนะ 7,000 ถึง 8,000 โลเนี่ยสวยกุญแจก็ครบด้วยนะ สวยงามเลย นะแก้มเกิ้มสวย นะมาเดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน แน่นๆเหมือนกันนะครับ แก้มสวยเหมือนกันโอ้คันนี้เดิมทั้งลำ นะ ราคาดีมากนะมาดูอีกคันนึงคันนี้ไมล์น้อยกว่าจริงแต่ว่ามีการแกะฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะ นี่มีแกะมาแล้วนี่เห็นไหมแกะฝามาละนะ แต่ว่าคานอะไรต่างๆก็เดิมนะคานอะไรต่างๆก็เดิมแผ่นเพจอะไรก็อยู่ นะครับคานอะไรเดิมๆเหมือนกันนะครับคานเดิมๆนี่แกะฝามานะฝาโตต้า นะ ฝาเดิมโตต้าเขามีการเคลียร์สีมาแล้วนะครับผม นี่นะ ให้ดูก่อน นะครับ ปี19เหมือนกันนะ ปี2019เหมือนกัน อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ มีแก้มอันนี้แก้มเดิมเหมือนกันภายในสวยเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เก็บชิ้นงานเยอะ เนี่ยภายในก็ไปเหมือนกัน ประตูด้านข้างนี่ก็เหมือนกันเดิมเหมือนกันนะครับนะดูนะเดิมเหมือนกัน นะครับนี่ประตูก็เดิมแต่ว่าคันนี้ต้องเก็บในส่วนของ ชายล่างหน่อยนะครับมี นี่ชายล่างเนี่ยฮะ ต้องมีเก็บเห็นไหมมีรอยเบียดนี่มีรอยเบียดมานะตรงสะโพกหลังซ้ายประตูด้วย นะต้องเก็บนะครับผมนี่นะเนี่ยมันลามมาถึงนี่เลย ลามมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ข้างบนบุบนะตัวนี้ข้างบนบุบนะครับผม แล้วก็ประเด็นคือประตูท้ายคันนี้ เปลี่ยนมาแล้วนะนี่สนิมขึ้นเลย ไม่ได้เปลี่ยนแกะโทษทีครับแกะมานะดู การเดินตะเข็บเขาเห็นไหมไม่สวยเลยนี่เห็นไหมไม่ได้ฝาเดิมนะ แกะมาแล้วนะครับผมแต่ข้างๆนี่เดิมอยู่นะครับ เห็นไหม ดูต่างกันเลยนะเห็นไหมดูยาแนว เดี๋ยวพาไปดูคันอีกคันที่เมื่อกี้แซมบอกว่าเดิมมันเป็นยังไงนะสังเกตดู เห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยยานงยาแนวมันจะเดินอันนี้คือเดินด้วย คนไม่ได้ด้วยเครื่องนะเห็นไหมมันเลยจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมดูยาแนว เดี๋ยวเทียบให้ดูชัดๆเลย ดู นี่คือจากในส่วนของ นี่เห็นไหมต่างกันเลยเห็นไหมเนี่ยนี่อันนี้คือจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับผม ให้ดูอีกทีนึง นี่ เห็นไหม คนละเรื่องเลยนะครับผม ก็มีฝาท้ายนะ ก็น่าจะโดนมีอุบัติเหตุขึ้นอุบัติเหตุ นะครับผมนะ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์น้อย 25,000 เอง นะครับ ส่วนพวกโครงสร้างด้านในก็คือไม่ได้มีประเด็นอะไร มีเฉพาะฝากระโปรงท้ายนี่แหละ นะ ก็ลองพิจารณาดูนะ แต่ถ้าเกิดให้แซมเลือกเลย แซมก็เลือกเป็นไมล์52,000นะครับ ก็คือ คันนี้นะ 8576 นะ สองคันนี้ราคา 770,000 บาท เท่านั้นนะ ซื้อเงินสดก็คือจบที่ราคานี้เลยนะ แซมมีลูกค้าคนหนึ่งซื้อไปแล้ว1คันนะ ราคามันไปต่อได้นะ เป็นพ่อค้านี่แหละ ซื้อไปต่อได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดซื้อใช้เองคุ้มแน่นอน เกียร์ธรรมดานะครับ COMMUTER 2.8 ดีเซลนะครับ ปี 19 ราคา 770,000 บาทนะครับ ผม 2 คันนี้เท่านั้นนะ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมาก็แล้วกันนะครับ สามารถที่จองออนไลน์ได้เลยนะครับ โอนเข้าบัญชีของอาคเนนะครับผม โอเค คลิปนี้แซมฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ